ที่ที่นำสัตว์หายากมากที่สุดในโลก ตอนนี้เหลือเพียงแค่50 ตัวในโลกกันเท่านั้น ปัจจุบันสามารถพบได้เฉพาะในสวนสัตว์หรือศูนย์ขยายพันธุ์ทั่วโลกเท่านั้นนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับความน่ารักของลูน่า และลูน่าจะเข้าไปด้านในตัวแรกกันก่อนเลยค่ะ ลูน่า will go back inside the first ในธรรมชาติเสือมักจะหลบซ่อนอยู่ตามโพรงไม้เพื่อเป็นการอำพรางโดยการล่าเหยื่อ และใช้เวลาในการพรางตัวในโพรงไม้เพื่อเข้าใกล้เหยื่อให้ได้มากที่สุดนั่นเองค่ะ In nature, tiger hide in tree hollow as camouflage in hunt their prey and take advantage of it camouflage the hollow of tree to get as close to its prey as possible. ลอดผ่านไปผ่านมาก็ได้หลายรอบมากเลยนะคะเอวา ลอดผ่านไปผ่านมาดูเหมือนมันเริ่มที่จะเวียนหัวกันซะแล้วล่ะค่ะ ผู้ฝึกบอกขอเปิ้ลกันให้อีกสักรอบกันเลยนะคะ เก่งกันมากๆเลยค่ะขอโทษ Yellow Irish short and round ear. The foreleg are large and strong to jump back leg. Good afternoon อานาและเราก็มาพบกับการแสดงของอานากันเลยค่ะ อันนาอายุได้ 8 ปี อันนาสามารถเดินหลบหลีกสิ่งกีดขวางได้อย่างคล่องแคล่ว สิงโตจะไม่ปลายหาง หางนั้นจะสิงโตรักษาสมดุล และยังบ่งบอกถึงอารมณ์ได้อีกด้วย This is 8 years old Lion named Anna. Anna can walk around obstacle with ease. Lion have tassel at the end of its tail. The tail help lion maintain balance and may also indicate their mood. One more time, Anna. ชมจะสังเกตเห็นว่าคล้ายๆกับไม้ล่อแมวเลยทีเดียว โดยวัสดุประกอบที่ทำเป็นไม้ไผ่และก้านขนนกตามธรรมชาติ ไม่เป็นอันตรายใดๆต่อสัตว์ขนนกที่อยู่ตรงปลายไม้จะตัวล่อให้สิงโตเกิดความสนใจได้ดี ตามสัญชาตญาณของนักล่าทำให้สิงโตนอนกลิ้งให้ท่านผู้ชมได้เห็นกันเลยค่ะ Tiger name ไลลา The show of ไลลา that is rolling. รอบนี้จะนอนกลิ้งกันได้สักกี่รอบดีคะไลลา Tiger rolling for relaxing. The hind leg along the dance front leg. The front of the front leg อะไรไหมคะไลลา ถ้าไลลาพร้อมกันแล้วเรามาเริ่มกลิ้งรอบที่หนึ่งกันเลยค่ะ ว่าไงคะรอบที่หนึ่งได้กันไปแล้ว ตามด้วยรอบที่สองกันเลยนะคะไลลารอบที่สองและรอบที่สามตามด้วยรอบที่สี่แถมรอบที่ห้ากันให้อีกสักรอบเลยนะคะ การนอนกลิ้งของเสือเป็นการผ่อนคลายอย่างหนึ่งขาหลังของเสือจะมีความยาวกว่าขาหน้ากรงเล็บยาว4 นิ้วใช้ในการตะปบเหยื่อนั่นเองค่ะ ก่อนกลับเข้าไปด้านในก็แถมให้อีกสักรอบสองรอบกันเลยนะคะ เก่งกันมากๆเลยค่ะ ขอบคุณเจ้าหญิงของเราและไลลาด้วยค่ะ Thank you for Keeper and ไลลา สิงโตขาวตัวนี้มีชื่อว่าสตาร์สตาอายุได้8ปีกันแล้วค่ะ สิงโตขาวเป็นสิงโตประเภทหนึ่ง เป็นสิงโตที่มีลักษณะแตกต่างไปจากสิงโตปกติอย่างเห็นได้ชัด คือมีขนที่ตาอ่อนกว่าสิงโตทั่วไป จนคล้ายว่าเป็นสีขาว ซึ่งเป็นลักษณะทางพันธุกรรม โดยที่ไม่ใช่ภาวะผิวเผือกหากเป็นภาวะที่เรียกว่าภาวะผิวด่างเช่นเดียวกับเสือโคร่งขาวเมื่อสักครู่นั่นเองค่ะ ออกมาไม่ทันไรสตาร์ก็ขอทำธุระส่วนตัวกันสักครู่เลยนะคะ เป็นภาพเลยค่ะ ไปเข้าประจำจุดไปแนะนำตัวให้ท่านผู้ชมได้รู้จักกันก่อนเลยนะคะ อีกหนึ่งตัวด้านนู้นว่ายังไงคะให้ท่านผู้ชมได้รู้จักชื่อของเรากันก่อนเลยค่ะ และเข้าประจำจุดกันครบทุกตัวว่าต้องยกจับได้ไปแล้วค่ะเพื่อนเจ้าชาบูรวดเร็วและแม่นยำกันตลอดเลยค่ะชู ให้ชาบูกลับเข้าไปพักผ่อนด้านในตัวแรกกันเลยค่ะ ตัวไหนจะพร้อมออกมาเป็นตัวต่อไปกันดีค่ะ ตัวต่อไปนั่นก็คือมายา ในบางครั้งเสือบางตัวสามารถกระโดดได้สูงถึง6 เมตรกันเลยทีเดียว พร้อมกันหรือยังคะมายา ตั้งท่าเล็งให้ดีกันเลยค่ะ
ตัวนั้นจะลงมาแล้วตัว
ว่าไงคะมายาตั้งสติกันดีๆเลยนะคะแอน Jump up and jump มายา Sometimes you can jump as high as 6 meter และตามด้วย ผู้บาราลำยองของเราจะพร้อมกันแล้วมาเริ่มกันเลยนะคะ เสือจะมีการทรงตัวที่ดีการเดินจะเป็นการรับรู้ทิศทางของร่างกาย โดยมีโครงสร้างระบบประสาทและการมองเห็นของตา เป็นตัวควบคุมกล้ามเนื้อในการเดินทรงตัวบนที่แคบ Tiger have good balance. Balance walking is about position of the direction of the body. If you have the structure of system, nerve and vision of the eye, it control the muscle in walking and balance on narrow places. เดินทรงตัวกันได้ดีมากๆเลยค่ะ และมานั่งพักเก็บแรงด้านหน้านี้กันเลยนะคะลำยอง Just sit here ลำยอง นั่งสวยๆกันอยู่ตรงนี้รอเพื่อนๆกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามารอดูยาย่าสปริงตัวกระโดดกันเลยค่ะ Tiger can spring a rope jump of 3 to 4 meter and can control jump of the whole body. ด้านบนกันเลยค่ะยาย่าขึ้นไปแล้วค่ะ และเสือยังสามารถกระโดดข้ามสิ่งกีดขวางได้อย่างคล่องแคล่วกะโหลกศีรษะของเสือจะต้องโคจรและ forward มารับข้ามก้อนไก่อันทรงพลังกล้ามเนื้อที่ติดกับสิ่งกระดูกที่วางอยู่บนหัวกะโหลกและสันคางกล้ามเนื้อเหล่านี้ใช้เป็นแรงกดทับเพื่อยกเหนือนั่นเองค่ะ ตามผู้ฝึกไปด้านนู้นกันเลยค่ะยาย่า Let's go over there ยาย่า กระโดดได้สวยกันมากๆเลยนะคะ และพร้อมกับ และต่อไปเราจะกลับมารอลุ้นรอดูกันอีกสักครั้ง สำหรับการกระโดดงับยวงของยอดยอดและเหล่าเจ้าที่ของเราเสือและสิงโตด้วยค่ะ Please give a hand for our tiger show. ทางผู้ชมขอจบการแสดงไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ก่อนลุกออกจากที่นั่ง กรุณาตรวจสอบทรัพย์สินของท่านกันด้วยค่ะ ประตูทางออก